มีอยู่คนเดียวเท่านั้นในประเทศนี้โอ้โหนะหมอแหลบแพนด้านะคุณหมอชื่อดังในโลกโซเชียลแล้วก็ในอาชีพการงานของแกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับบอกว่าทั้งประเทศนี้เนี่ยมันมีคนเดียวนั่นนะนะที่จะทําให้หนุ่มกัญชัยเนี่ยคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยนะครับโกรธแล้วก็เดือดดาลถึงขนาดน,น,นีน้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแสดงว่านหมอแหลบแพนด้ารู้ถ้าแกใบแบบนี้ว่าทั้งประเทศมีคนเดียวคุณผู้ชมคิดว่าใครนะไอเราก็ไม่กล้าพูดนะแม้จะคิดอยู่ในใจนะครับพูดไปเดี๋ยวมันก็ มันมันม่เป็นมันมันจะหมินนะ่นอะอะไรแบบเนี้ยนะคือเห็นแล้วใช่ไหมที่คุณหนุ่มกัญชัยแกออกมาซัดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรียปร้ยงบอกว่ามันมีอยู่คนคนหนึ่งที่ไม่ดีมากๆเลยนะไปเอาคนที่มีความปั่นป่วนด้านอารมณ์ความคิดเนี่ยนะไปะเป็นเครื่องมือเพื่อดิสเครดิตคู่กรณีของตนเองนะเหมือนกับหลอกใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือแล้วคนที่หลอกใช้เป็นเครื่องมือเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะแล้วแกพูดถึงใครจนเนี้ยหมอแหลกแพนด้าบอกว่า เอาจริงๆนะครับผมรู้จักกับพี่หนุ่มมานานแกไม่เคยโกรธใครแบบไม่มีเหตุผลอ่าแกไม่เคยแล้วหมอแหล่พน้าบอกว่ามีอยู่คนเดียวทนั้นแหละในประเทศนี้นะแสดงว่าแกรู้สิมีคนเดียวอะคุณผู้ชมทั้งประเทศได้มีคนเดียวแหละที่คุณหนุ่มจะโกรธมากแบบนี้มีคนเดียวใครอะหมอแหล่มาพูดแบบนี้แกรู้นะถ้าแกพูดแบบนี้แกรู้แต่ไอผมก็พอเดาๆนะแต่กลัวไม่ถูกไนงะ เออกวัวเดาไม่ถูกแล้วมันเดี๋ยวมันจะปีเรื่องมีลาวกันนะครับผมคุณผู้ชมว่าใครนะคิดในใจก็ได้นะไม่ต้องโพสตเดี๋ยวโพสแล้วมันผิดเนี่ยเออระวังนะไปโพสต์แล้วมันจะมันจะเป็นหมิ่นนะนะเดี๋ยวเขาจะสมัยนี้เขาชอบฟ้องอันนี้ผมย้ำเลยนะเขาชอบฟ้องชาวเน็ตที่ไปทาเขาเสียหายเขาซึ่งเขาก็มีสิทธินะนะถ้านะไปโพสต์ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยนะแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมาหรือมันใช่ก็ตามแต่นะ เออนะ mm hmm. เพราะฉะนั้นพูดทางท้ายคลิปเนี่ยให้ชัดนะไม่ต้องไม่ต้องนะนะเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจไม่ต้องไปบอกให้ใครรู้นะครับบอกให้คนแถวบ้านก็ไนดะ้เอาไปเล่ากันฟังสองสามคนก็พอนะครับเออแต่หมอแหลบรู้นะถ้าแกพูดแบบนี้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy c o f f e e โดยทีมข่าว e a s y ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน y u t u b e นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ําหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟ EC Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมแล้วขายไส้อัว่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่มันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจ ที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ easy coffee นะครับชุดละแค่เพียง300 3 0 0อะไรบาท1ชุดมี12บองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเฮดลิ้นจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบํารุงดวงตาเ็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสัรออลไซม์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทังเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิโครี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเด่นนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟาให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟาทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์มันได้แต่กินกาแฟาผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแค่แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตามผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมเขาสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาท เท่านั้นขอพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของอีซีนิวส์อีซยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ